Scanning.
สอง วางแผนอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลือกสายอาชีพ สามารถเลือกสายอาชีพที่เหมาะสมกับความถนัดและความสนใจของตนเองได้อย่างแม่นยำ พัฒนาตนเอง วางแผนพัฒนาตนเองในด้านที่ต้องการปรับปรุง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในชีวิต เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลือกวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสไตล์การเรียนรู้ของตนเอง ทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องที่สนุกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม เพิ่มความมั่นใจและลดข้อกังวลหลายด้าน เมื่อรู้จักตนเองดีขึ้น จะทำให้มีความมั่นใจในการตัดสินใจและลงมือทำสิ่งต่างๆ ลดความเครียด การรู้จักตนเองจะช่วยให้เราเข้าใจและยอมรับในจุดอ่อนของตนเองได้ดีขึ้น ทำให้ลดความเครียดและความกังวลลงได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเข้าใจตนเองจะช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ง่ายขึ้น สรุปแล้วผลรายงานวิเคราะห์แต่ละบุคคลเป็นเหมือนแผนที่นำทางที่ช่วยให้เราค้นพบตัวตนที่แท้จริง และวางแผนอนาคตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ
ค้นพบพรสวรรค์ผ่านลายนิ้วมือ สถาบัน BrainTen สแกน ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ลายนิ้วมือ
Brain ten Scan. Map your brain best.